กินเพื่ออยู่กับกินอวดฐานะมันต่างกันแนวกินบางอย่างมันบ่ได้แซ่บสำหรับไทเฮา
สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้า วันเสาร์
อาจมีคุณค่าประดับหน้าตาให้บางคน
มื้อนี้ได้ตำถั่วครับตำถั่วมื้อนี้
แต่บางอย่างมันแพงเกินโตหรูหราเกินไป
ตำถั่วตำถั่วครับตำถั่ว กับ
เฮากินดุบ่ได้
กับ
เฮากินตามต้นทุน
กับ ส้มตีนส้มตีนงัว
กินหรูกินแพงเกินโต กินโก้กินหรูเกินไปจากการกินเสียดให้สุขมันก็เฮ็ดให้ทุกข์
ส้มตีน งัว เลย
เพราะการกินได้กินส่ำที่เฮามีกินส่ำที่เฮามีบ่แม่นมีส่ำใดก็กินจนเบิด
ตำถั่ว
อดแน่อิ่มแน่นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าชีวิต ผู้ใดเขาร่ำรวยมีเงินมีทองเขากินหรูกินแพงบ่แปลกเลย มันเป็นค่านิยมทางสังคม บ่มีไผผิดไผถูกดอก
มาพี่น้องมา
ถ้าเฮาอยากมีอยากกินก็ต้องขยันเฮ็ดขยันสร้าง
ความเด้อน้ำกัน
บ่หาบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้บ่มีบ่ได้กิน คนเฮามักกินตามพ่อตามแม่ ต่อให้รวยล้นฟ้าแล่นหาแนวกินแพงๆมาทั่วทีปทั่วแดน สุดท้ายผมเชื่อว่าบ่มีผู้ใดลืมแนวกินอีพ่ออีแม่ของเฮาได้ดอก บ่แม่นเป็นแต่ไทเฮา เป็นซุคน เป็นซุเชื้อชาติเป็นทั่วโลกจนกาลเวลายุคสมัยสังคมเปลี่ยนไป
ร้านนี้ผ่านครับแซ่บ ผมสั่งตลอด
คนเฮามีความคิดเปลี่ยนไป
แต่มันขายอยู่
จากกินตามต้นทุนตามครอบครัว
ขายทุกวันเสาร์
เฮ็ดงานมีเงินขึ้นแน่ก็บ่แปลกเลยที่อยากกินของดีๆ
ร้านนี้มีตลอด ผมเคยสั่ง อีกร้านนึง
ทั้งที่ของดีๆที่ว่ามันขึ้นอยู่กับราคาหรือความรู้สึกกันแน่
บ่เป็นตากินครับ สาบ บ่ผ่านอันนี้โอเค ตี เผาแล้วจะไปต้มต้มน้ำมันเห็ดสม ผักผักคือเก่าครับต้มผักคือเรา สดเอาเลยตำถั่ว ตำมุนๆตำแหลกๆมันเข้ากัน ข้าวของไง ก็ ยากมากครับ เลิกงานมา เลยแวะตลาด อืมครับ แซ่บครับ อืม ถั่วตำเองนะครับ อืม ตอนใหญ่เลย อืม อืมตอนใหญ่ ผักมันใหญ่ อืม แซ่บ ถั่ว แซ่บน้องจ้า อืม มันบ่ตาย แซ่บ ส้ม ตีนอนใน ตำใส่บักกอก เอายังไงพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดที่เข้ามาชม มาติดตาม คักอยู่ ตำเอง กระเทียม อิ่มอยู่ครับบัดนี้ โอ้แซ่บคักอีหลี ขอบคุณหลายๆนะครับผู้ติดตาม ขอบคุณหลายๆ ตั้งแต่แค่นี้แหละครับผม ขอบคุณครับ